บิวเวลาไอ้ต้นได้บอลทางออกมา
ซื้อไว้คนนั่ง
ไม่ต้องลงนะเล่นเล่น
นั่งประจำนอนประจำ
เขาเล่นฟรีตะเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยบิวไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ซื้อไว้ผู้ครอง
เฮ้ยไม่ได้ทำอะไรบิว ไล่หยุดหยุดบิวเดินเดินเข้าไป เข้าเข้าทุกคนดิให้ เห็นใครให้ไปก่อนเลยบิวเข้ามาแล้วบิว ลงมาแล้วลงมา ไปเลยเร็ว ใครใกล้เดินเลยใครใกล้เดินหนึ่งคนเข้าคนเดียวดีม
วันนี้บิ๊กแมตช์งั้นเลยนี่หว่า
แมนซี
นี่เมืองทองแข่งป่ะเจอศรีราชาป่ะ ใครใกล้ใครใกล้เดิน ดีมาก
ศรีราชามีโอกาสรอด
ใครใกล้ดีมดีมใกล้ไม่ใช่เหรอ
ทำไมตก
บอลนักเรียนกันนี่ไง
ไอ้ คีนสั่งไม่ใช่ตลก หยุด หนึ่งรอบเลยคีน รู้เปล่าทำไม ไม่รู้ มีใครรู้บ้างว่าคีนโดนวิ่งเพราะอะไร ฮะพูดดังๆหน่อย ไป
บอลนักเรียนนะ
ตัวเราได้เปรียบอยู่เราควรเอาเปรียบเขาหรือเปล่าล่ะ เราควรจะเอาเปรียบเขาหรือเปล่าล่ะ ตัวเขาน้อยกว่าเราควรจะเอาเปรียบเขาหรือเปล่า
เออ <laughs> มีสปีกติดเสีย
ทำไมต้องหัวเราะด้วยอ่ะเวลาเล่นบอลอ่ะมึงเล่นบอลอาชีพหัวเราะได้เหรอ สั่งมีเห็นไหมสิ่งที่ควรจะสั่งเอาเวลาไปสั่งเพื่อนดีกว่าไหมหัวเราะอ่ะ หยุด อยู่กับที่ให้บอลแชมเปี้ยน ฟุตบอลถ้ามันอยู่ข้างบนดูนะ
ดีเนี่ยเปรี้ยว